พอมันเป็นล้อหน้าล้อหลัง สิบเจ็ด เนี่ยช่วงล่างเขาจะต่ำ พอจุดศูนย์ถ่วงเขาต่ำเนี่ยเขาจะเกาะโค้งยึดถนนได้ดีกว่าพวกรถ touring ที่มันเป็นล้อหน้าขนาด สิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ด ครับสัมภาระหรือบรรทุกเนี่ยเราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องไปหาประแจอะไรให้วุ่นวายเลยนะ ถือว่าสะดวกมากๆเลยครับ
โอ้ aerodynamic ดีนะ โอ้ยรถคุมง่ายครับทุกคน balance รถเหมือนจะอยู่สูงนิดนึงเนาะเพราะว่าถังน้ำมันเขาอยู่ข้างบน คือให้ถังน้ำมันอย่างกับตัวพัน โอ้รถ touring มันต้องเบาะอย่างนี้ดิอืม
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always tired, always tired, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you.
สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โชว์รูม Kawasaki Phitsanulok นะครับ วันนี้จะพามาดู Versys หกห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบห้า นะ เป็นรถปีใหม่สีใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย คลิปที่แล้วนี่ผมได้มาถ่ายทำเขาไปทีหนึ่งแล้ว ตอนที่เขาปรับราคาใหม่นะ อันนี้ต้องบอกว่ายังเป็นราคาปรับใหม่นะครับ ไม่ปรับขึ้นตามสีนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เขาเป็นรถแนว touring ที่มีความคุ้มค่าตัวที่สุดในตลาดรุ่นหนึ่งกันเลยนะ เดี๋ยวพามาดูเนาะว่าเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างครับ ปีของปี สองพันยี่สิบห้า ก็จะมีการปรับสีใหม่นะครับ จากเดิมก็จะเป็นสีเขียวเนาะ สีเขียวเยอะ ตอนนี้ก็จะมาเป็นโทนดำมากขึ้นนะ ผมว่าสีของเขาเนี่ยมีความดุดันมากๆเลยนะ แล้วก็ยังคงความเป็นสีเขียวของ Kawasaki ที่เน้นความเป็นเส้นสายอยู่อย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับ รายละเอียดของตัวรถเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการปรับอะไรใหม่นะ ยังเป็นสเปคเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่สีสันเนี่ยผมว่ามันดูดุดันมากขึ้นเยอะเลยนะ โดยเฉพาะเนี่ยไอไฟหน้าทรงปีกค้างคาวเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของตระกูลนินจาเลยนะ ก็ยกมาไว้ในตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปีกด้านหน้าเนี่ยตรงนี้สวยมากเลย คือเขาทำทรงเป็นคล้ายๆ winglet ครับ เป็นออกแนว aerodynamic ของเขานะ ให้อากาศไหลผ่านครับ เข้าไปที่เครื่องนะ คือมันมีเอกลักษณ์มากๆเลยนะสำหรับงานดีไซน์ของรถของ Kawasaki ครับ คือดูดีอ่ะ เพราะว่าเขาเป็นค่ายที่ขึ้นชื่อเรื่องการทำรถสปอร์ตเนาะ ตระกูลนินจาเนี่ยเป็นตระกูลที่สร้างชื่อเสียงให้กับของแบรนด์ Kawasaki มาอย่างยาวนานมากนะครับ แล้วก็โช้คข้างวางนอนนะ อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตระกูล หกห้าศูนย์ ของ Kawasaki นะ Kawasaki เนี่ยเขาเป็นแบรนด์แรกๆเลยนะครับ ที่เข้ามาทำตลาดรถแนวบิ๊กไบค์ในประเทศไทยครับ เป็นเจ้าแรกๆเลย รุ่นที่มีชื่อเสียงมากสมัยก่อนเลยก็อย่าง อี อาร์ หก เอ็น นี่แหละครับ เป็นชุดเครื่องยนต์ หกร้อยห้าสิบ ซีซี นี้นี่แหละนะฮะ นี่รายละเอียดบนตัวรถสวยงามนะ คือมันจะเป็นทัวร์ sport touring นะครับ สไตล์ของรถ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เป็น full fairing นะ จะเป็นกึ่งกึ่ง half fairing แต่ก็มี fairing สำหรับการจัดการ aerodynamic นะ ทำให้ตัวผู้ขับขี่เนี่ยใช้รถในการเดินทางเนี่ยไม่โดนลมมากครับ แล้วก็จะไม่เหนื่อยมากนั่นเอง เป็นสไตล์รถแนว sport touring กึ่งกึ่ง half fairing นะครับ ก็จะมีจุดเด่นของเขาคือจะเป็นการเดินทางบนถนนทางดำเป็นหลักนะ เพราะว่าเขาให้ล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยเป็นล้อ สิบเจ็ด เลยครับ แล้วเป็นล้อแม็ก เน้นการเดินทางบนถนนทางดำอย่างชัดเจนมากๆเลยนะ พอมันเป็นล้อหน้าล้อหลัง สิบเจ็ด เนี่ย ช่วงล่างเขาจะต่ำ พอจุดศูนย์ถ่วงเขาต่ำเนี่ยเขาจะเกาะโค้งยึดถนนได้ดีกว่าพวกรถ touring ที่มันเป็นล้อหน้าขนาด สิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ด ครับ เวลาใช้ความเร็วซิ่งบนถนนเนี่ยเขาจะขี่ซิ่งได้สนุกกว่าแล้วก็ดีกว่านั่นเองครับ อันนี้ก็คือเป็นสไตล์ของ Sport Touring นะ เป็นจุดเด่นของตระกูลนินจาของ Kawasaki นั่นเองครับ ก็ถูกถ่ายทอดมาให้อยู่บน Versys หกห้าศูนย์ ด้วยนั่นเอง ช่วงล่างนะ ล้อหน้าล้อหลังเป็นขนาด สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เป็นล้อแม็กนะครับ ไม่มียางในนะครับ ไม่มียางในเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเจอปัญหาเรื่องยางรั่วเนี่ย ก็จะแก้ไขได้ง่ายกว่านะ โดยการแทงหนอนครับ ยางมันก็จะไม่ซึมออกมากนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีของยาง tubeless ด้วยนั่นเองครับ แล้วก็ระบบกันสะเทือนข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นโช้คหน้าเป็น upside down นะครับ เป็น upside down เลย แล้วก็ผมชอบจานเบรกหน้าเขามากเลย จานเบรกเขาทำเป็นฟันฟันเลื่อยนะ เออ มันคล้ายๆจานแต่งนะครับ <laughs> สวยนะ แล้วก็เป็นจานแบบ floating นะ เป็นจานแบบให้ตัวได้ เป็นดิสเบรกหน้าคู่นะครับ ดิสเบรกหน้าคู่มีสี่ pot นะครับ เป็นของนิชินนะ เป็นข้างละสองครับ อ่า เป็นดิสเบรกหน้าให้คู่มาเลยนะ อันนี้ก็คือระบบเบรกก็ถือว่าโอเคมากๆเลยครับ แล้วก็โช้คด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบตั้งค่าได้นะครับ เป็นของโชว่านะ ตั้งค่า preload ได้นะครับ เห็นไหม โช้คที่ให้ติดรถมาเนี่ยคือดีมากเลยนะ เป็นโช้คที่ตั้งค่าได้ครับสำหรับข้างหน้านะ ข้างหน้านี่จัดเต็มมากๆ ส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นโช้คเดี่ยววางนอนนะครับ แล้วก็มีรีโมทตรงนี้นะ สามารถหมุนตั้งค่าได้ เวลามีคนซ้อนหรือขนสัมภาระหรือบรรทุกเนี่ย เราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องไปหาประแจอะไรให้วุ่นวายเลยนะ ถือว่าสะดวกมากๆเลยครับ ถ้าอยากจะซิ่งอยากให้โช้คมีความหนึบกระชับขึ้นก็สามารถทำได้ครับ ถือว่าให้ข้างหน้าข้างหลังมาดีมาก อันนี้เป็นจุดเด่นของ Versys หกห้าศูนย์ เลยนะ ที่หลายๆคนชื่นชอบครับ ระบบเบรกด้านหลังก็จะเป็นปั๊มของนิชินนะครับ เป็นหนึ่ง pot ลูกโตนะ จานก็เป็นจาน floating เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นจานฟันเลื่อยเหมือนกัน ผมชอบลายล้อของปี สองพันยี่สิบห้า มากเลยนะเนี่ย คือรถเขาดูคุมโทนไปในทางดุดันขึ้นเยอะเลยครับ <laughs> บล็อกเครื่องยนต์ยังเป็นบล็อกเดิมนะครับ เป็น Double Overhead Camshaft นะครับ สี่ วาล์วต่อลูกสูบนะ เป็น สอง สูบเรียง Parallel Twin นะครับ พิกัดจริง หกร้อยสี่สิบเก้า ซีซี นะ ก็คือ ซีซี เต็มเลยนั่นแหละครับ ซีซี เต็มแบบไม่กักเลย แล้วก็มีแรงมีแรงบิดอยู่ที่ หกสิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ หกสิบเจ็ด คือแรงม้าและแรงบิดถือว่าโอเคนะสำหรับเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงบล็อกนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์ที่อาจจะไม่ได้แบบว่าพละกำลังแบบเยอะอะไรมากนะ แต่เน้นความเสถียรครับ แล้วก็ใครหลาย ๆ คนที่ รู้จัก Kawasaki มานานนะจะรู้เนาะว่าเครื่องยนต์ลูกนี้ของ Kawasaki เนี่ยขายมาอย่างยาวนานแล้วนะแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกเลยครับแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องความทนด้วย คือเป็นเครื่องยนต์ที่เสถียรมากเนาะก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับแล้วก็มีหกเกียร์ แล้วก็ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับมีหม้อน้ำแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องความร้อนได้ดีมากระดับหนึ่งเลยนะ ตัวรถสวยจังนี่กาดอกล่างอย่างเงี้ยเหมือนรถสปอร์ตเลย <laughs> คือแบบว่าเว้นเว้นช่องตรงกลางนะมีความเก็บงานเนียบละเอียดมากครับ สวยนะเหมือนรถสปอร์ตเลยครับ เครื่องยนต์มีพละกำลังพอที่จะเดินทางไกลแบบเหลือๆเลยนะแล้วก็ขนสัมภาระได้ครับ ส่วนชิวหน้าเนี่ยเป็นชิวที่สามารถยกได้นะครับเขาจะมีปุ่มให้แบบว่าสอดมืออยู่บริเวณนี้นะแล้วเราก็สามารถที่จะยกชิวได้ต้องใช้สองมือนะครับก็คือต้องจอดรถแล้วก็ดึงชิวขึ้นนั่นเองครับ ชิวปรับได้เนาะแล้วก็บริเวณด้านหน้านะครับบริเวณคอตพิกก็จะมีจุดเชื่อมต่อไฟที่เขาทำมาให้แล้วเลยนะครับรถเดินทางมันก็ต้องมีเนาะเนี่ย จะเป็นจุดเชื่อมต่อไฟต่างๆนะเขามีมาไว้ให้แล้วนะทั้งสองข้างเลยก็คือถือว่าดีมากๆ ส่วนหน้าจอเป็นจอสี ที เอฟ ที แล้วนะครับมีระบบเชื่อมต่อ Lighology ของ Kawasaki นะเน้นการดูข้อมูลของรถครับแล้วก็ การจับทริป การเดินทางต่างๆเนี่ยเราสามารถบันทึกแล้วก็สามารถส่งออกจากมือถือเข้ามาดูได้นะครับเขาจะแสดงเป็นแผนที่เลย เน้นการดูข้อมูลของรถเป็นหลักนะแล้วก็เชื่อมต่อมือถือได้ก็จะมีระบบ Infotainment นะการดูฟังเพลง ฟังเพลงรับสายโทรเข้าโทรออกก็ทำได้นะครับ แล้วก็ระบบนำทางเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะว่ามีหรือเปล่าแต่ว่าระบบพื้นฐานของการเชื่อมต่อมือถือเนี่ยก็คือมีอยู่ในนี้แล้วนั่นเองครับก็ถือว่าทันสมัยพอตัวนะครับ ปั๊มเบรกด้านบนนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะเออปั๊มเบลเลอร์เลย แล้วก็บริเวณก้านเบรกก้านคลัตช์เนี่ยก็จะมี เหรียญให้ปรับระยะนะให้เหมาะกับสรีระของมือเรานะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันแข็งไปเราอาจจะต้องใช้สี่นิ้วใช่ไหมอาจจะไม่ถนัดให้มันอ่อนหน่อยก็ใช้สองนิ้วก็พออันนี้สามารถเซตค่าได้ตามสรีระของมือนะครับอันนี้ไม่ใช่การตั้งเบรกนะเป็นแค่การตั้งความระยะนะครับแข็งอ่อนนะไม่ใช่การตั้งเบรกให้มันเหมาะกับสรีระมือเราเฉยๆนะครับ ประกับแฮนด์ต่างๆนะตรงนี้ก็จะมีปุ่มเซตนะครับสำหรับใช้งานบนหน้าจอนะแล้วก็ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวนะครับแตรแล้วก็มีไฟฉุกเฉินนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนมากแล้วก็อันนี้จะเป็นสวิตช์ off run นะครับแล้วก็สตาร์ทนะครับกุญแจยังเป็นกุญแจปกติอยู่นะเป็นกุญแจธรรมดานะครับ อืม แล้วก็ถังน้ำมันขนาดใหญ่นะครับถังน้ำมันเนี่ยเป็นถังน้ำมันสไตล์รถทัวริงเลยเป็นถังใหญ่ครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นด้านท้ายของรถเนี่ยเฟรมเปท้ายเนี่ยเขาจะมีช่องสำหรับติดกล่องติด rack ตรงรุ่นของเขาด้วยนะ อันนี้ถ้าใครสนใจรถรุ่นนี้ก็ลองติดต่อโชว์รูมดูได้ครับ ว่าเขามีกล่องที่เป็นของแถมตรงรุ่นของแต่งตรงรุ่นไหมราคาเท่าไหร่นะ ลองพูดคุยกับเซลล์ได้ครับ เบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้ในคลิปนี่แหละ ถ้าอยากได้เป็นของแถมหรือยังไงลองทักเขาได้ ตัวเขาเนี่ยมันเป็นสไตล์ sport touring ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นผมว่าการติดกล่องสปอร์ตอ่ะอาจจะดูเข้ากับรถคันนี้มากกว่าปี๊บก็ได้ครับ เพราะตัวรถเขาดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะ เออ ความจุถังน้ำมันมีขนาด ยี่สิบเอ็ด ลิตรนะครับ ก็เป็นสไตล์รถ touring เลยเนาะ ถังมันจะใหญ่ครับ อ่า เป็นรถถังใหญ่ เดินทางได้ไกลครับ ไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆนะ น่าจะถึง สี่ร้อย โลนะครับ เพราะอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของรถสองสูบในพิกัดนี้ไม่ค่อยกินมากอยู่แล้ว การได้ถังน้ำมันขนาดใหญ่แบบนี้เดินทางไกลหายห่วงครับ แล้วก็เบาะคนขี่คนซ้อนกว้างมากนะครับ อยากจะให้ดู คือคนซ้อนดูแล้วนั่งสบายมาก แล้วก็มีโหนกๆด้วยนะ เบาะคนขี่คนซ้อนก็แบ่ง layer แบ่งระยะกันนะ ผมว่าแม่บ้านน่าจะชอบนะ เพราะเนื้อเบาะเนี่ยรู้สึกว่านิ่มมากๆเลย คือเนื้อเบาะดีมากๆเลยครับ ระบบไฟก็เป็น Full แอล อี ดี แล้วทั้งคันนะครับ เป็น Full แอล อี ดี แล้วทั้งคันทั้งหน้าทั้งหลังเลย แหมท้ายนี่มีความเป็นท้ายสปอร์ตมากๆเลยนะ <laughs> น่าเอาไปถอดทำซ้ายสั้นมากๆเลย คือมีความเป็น ดี เอ็น เอ รถสปอร์ตมากๆ แล้วก็ไฟท้ายนี่ก็เป็นเม็ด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 เลยนะ สวยครับสวย ไฟเป็น Full แอล อี ดี แล้วนะครับ แล้วก็มี เอ บี เอส หน้าหลังนะ และที่สำคัญเลยคือมี Traction Control แล้วนะครับสำหรับ Versys หกห้าศูนย์ นะ โมเดลนี้มี Traction Control แล้วครับ ก็ช่วยเหลือเรื่องความปลอดภัยนะ เพราะว่า Traction Control เนี่ยรถ Touring เนี่ยมันจะจำเป็นมากๆครับสำหรับ Versys หกห้าศูนย์ นะครับ ตัวเบาะเนี่ยมีความสูงระดับหนึ่งนะเพราะยังเป็นสไตล์ของรถ Touring อยู่ แต่เนื่องจากว่า แต่เนื่องจากว่าตัวรถเขาเป็นสไตล์ sport touring นะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้สูงมากเหมือนพวก touring adventure นะครับ ที่ใช้ล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด แล้วก็มีระยะยุบของโช้คมากๆอ่ะ เพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยผมสามารถขึ้นคร่อมแล้วลงได้เต็ม สอง ขาเลยนะ คันนี้เนี่ยถ้าใครที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบ ผมว่าลองมาคร่อมที่โชว์รูมดูก่อนนะ อาจจะลงเต็มได้ข้างหนึ่งหรือว่าบัลเล่นิดหน่อยได้ สอง ขา หรือยืนปลายเท้าได้อยู่นะ เพราะว่าเป็น touring ที่ถือว่าก็ไม่ได้สูงมากนะ ด้วยความที่ว่ามันเป็นสไตล์ sport touring นั่นเองครับ ส่วนท่าขี่จะเป็นท่าสบายนะ จะเห็นไหมนั่งหลังตรง แขนไม่ได้ตึงมากเนาะ เพราะเป็นสไตล์รถสปอร์ต ก็ขี่แบบสบายเลยนะ หลังตรง แล้วก็แฮนด์ก็ยกมาให้แล้วนิดนึงนะ มีตุ๊กตาแฮนด์ตรงนี้นะครับ เขาจัดส่งมาให้แล้ว แต่ถ้าใครคิดว่าอยากสบายขึ้นอีก ก็เดี๋ยวลองปรับทรงแฮนด์ใส่ตุ๊กตาแฮนด์เพิ่มความสูงได้อีกนะครับ แต่ผมว่าระยะนี้กำลังดีนะ เพราะว่าความเป็น sport touring เนาะ เราอาจจะมีท่าขับขี่ที่เป็นท่าหมอบ เออเวลาเราทำเราทำความเร็วสูงเพื่อที่จะขี่ให้มันสนุกขึ้นนั่นเองครับ อืม เนี่ยท่าขับขี่สบายมากๆเลยครับ ตัวรถไม่ได้สูงด้วยแหละ <laughs> แล้วด้วยความที่ว่าพอพละกำลังเขาขนาดนี้พิกัด หกร้อยห้าสิบ ซีซี เนี่ย แรงเขาเยอะ เวลาเราจะออกไปท่องเที่ยว เราออกจากบ้านอย่างเงี้ย เราต้องการทำเวลาและใช้ความเร็วเนี่ย รถพิกัดแบบนี้มันตอบโจทย์ไง คืออย่างเช่นเราอาจจะออกจากบ้านแต่เช้ามืดอย่างเงี้ย เราอยู่อยู่กรุงเทพใช่ไหม เราออกจากบ้านแต่เช้ามืด ประมาณแบบบ่ายหรือเที่ยงเงี้ย เราอาจจะวิ่งถึงจุดหมายละ เช่นชายแดน หรือว่าจะวิ่งจากกรุงเทพขึ้นเชียงใหม่ มันทำเวลาได้ค่อนข้างดีครับสำหรับรถพิกัดนี้นะ แล้วก็พละกำลังขนาดนี้ หกร้อยห้าสิบ ซีซี ครับ แล้วก็บวกกับความเป็น sport touring ด้วย มันสามารถทำความเร็วบนถนนทางดำได้ดีกว่า แล้วก็ง่ายกว่าพวก touring ประเภทอื่นครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะสำหรับ Versys หกห้าศูนย์ ครับ ที่เป็นสไตล์ sport touring ชัดเจนมาก นี่นะครับก็จะเป็นเขาจะมีปุ่มไอตัวง้างอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถขึ้นลงเดือนดันขึ้นดันลงชิวได้นะ นะชิวปรับได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราขี่ในเมือง เราอาจจะไม่ได้ต้องการความเร็วมาก ขี่เล่นๆ อยากสปอร์ตก็เอาชิวลงก็ได้ ถ้าใช้ความเร็วสูงก็เอาชิวลงก็ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าอยากเดินทางไม่อยากให้ลมปะทะตัวมาก เราก็เอาชิวขึ้นได้ครับ อืมเห็นไหมอืมชิวขึ้นก็จะอยู่ในระดับพอดีพอดีนะ มองได้ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นรถสปอร์ตนะ ชิวมันก็จะเฉียงเฉียงหน่อยครับ อันนี้ก็เข้าใจนิดนึงนะ ชิวมันจะไม่ได้ใหญ่โตมากครับ ไม่งั้นมันจะกินลมเยอะ
อ่าเดี๋ยวเราลองขี่ Versys หกห้าศูนย์ กัน ตัว Touring ตัว Touring ที่กระแสแรงสุดในเวลานี้นะหน้าจอสวยนะ จอสี ที เอฟ ที แล้ว เคยทำ full review ไปแล้วนะครับ ลองไปดูได้นะ อืม เดี๋ยวเราลอง โอ้อืม ไป ตั้งขบวนกันก่อน <laughs> อืมมาออกไปกัน ก็เครื่องยนต์หกซีรีส์หกร้อยห้าสิบซีซีของ Kawasaki นะครับ ขายมายาวนานอยู่แล้วเนาะรู้กัน แล้วก็ ขายมายาวนานเนาะแล้วก็รู้กันเรื่องเรื่องความแรงเนาะเป็นเครื่องยนต์สไตล์เน้นแรงบิดแหละครับ พอเน้นแรงบิดของคำว่าเน้นแรงบิดของคาวาคือเปิดแล้วหงายเลยนะ <laughs> ไม่ smooth เลยนะขอบอกว่าไม่ smooth อะไรทั้งนั้น แรงๆเลยครับ จากเมื่อกี้ขี่วาลแคนมานี่ยังโหด นะเดี๋ยวเรามาลองขี่เจ้า Versys กันโอ้ aerodynamic ดีนะโอ้ยรถคุมง่ายครับทุกคน อืมโอ้โหบิดแล้วมา รถคุมง่ายมาก เออเหมือนขี่รถสปอร์ต มันเป็นรถ touring แหละทุกคน เป็น sport touring แหละเออเหมือนขี่รถสปอร์ตมากเลย รู้สึกกระฉับกระเฉงนะ พลิกพลิกเลี้ยวง่ายพลิกเลี้ยวง่ายอ่า balance รถเหมือนจะอยู่สูงนิดนึงเนาะเพราะว่าถังน้ำมันเขาอยู่ข้างบนแล้วถังน้ำมันเนี่ยเป็นถังน้ำมันขนาดยี่สิบเอ็ดลิตรด้วยนะ คือให้ถังน้ำมันอย่างกับตัวพัน <laughs> ให้เยอะมากถังน้ำมัน เออแล้วเหมือน balance รถเขาอยู่สูงแหละเพราะถังน้ำมันเขาอยู่ข้างบนเนาะ แต่ก็คุมไม่ยากนะเออเอาไว้ขี่แบบท่องเที่ยวเนาะ อืมความสูงแฮนด์ก็กำลังดีนะครับไม่สูงเกินเนาะ แฮนด์ก็จะยกมาให้แล้วแหละเออไม่สูงเกิน คือ แฮนด์เขายังเผื่อที่จะเป็นรถแนว touring เนาะมันจะไม่ต้องต่ำเกินเพื่อให้หมอบครับ อันนี้ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับผมยังลงได้สองขานะแต่ลงปลายขานะ แต่ไม่ถึงกับบัลเล่นะ ฝ่าเท้าด้านหน้าผมลงเต็มสองข้างนะครับเออแต่ถ้าสมมติว่าผมจะลองลงต่ำๆดูก็พอได้อยู่ เออพอได้อยู่นะ ใครที่ดูเรื่องความสูงก็ดูดูไว้นะเออแต่ช่วงล่างดีครับ firm เนี่ยผมลองขย่มดูเออช่วงล่าง firm ดี วันนี้วัน test drive เนาะฟ้าครึ้มๆเผื่อจะมีฝนด้วยแล้วก็รถก็ดันเยอะด้วยเพราะเป็นวันเสาร์ครับ ถ้าทำใจนิดนึง <laughs> ทีม marshal เขาดูแลดีนะครับมี สามสี่ คนเลยนะเออพาลูกค้าขับเป็นขบวนขบวนครับ ใครอยากลองขี่แบบไหนก็ลองปรึกษาพูดคุยกับทีมงานได้นะขี่ได้ไม่ได้ยังไงเนาะแต่ก็ต้องทุกอย่างก็ต้องอยู่ใน safety แล้วก็อยู่ในกฎหมายกำหนดนะเออ ก็ต้องเข้าใจกันครับ อืมไปกัน อยู่ในกฎกติกานะเอ่อทุกอย่างก็ต้องอยู่ในกฎกติกาใน safety นะครับอืม อู้ เออพอบิดคันเร่งแล้วรถมันลอยเลยครับรู้สึกรถมันลอย อืม อืม โอ้โหแรงแรง แป๊บเดียวร้อยแล้วโอ้โหติดมือมาก ที่หน้าจอเนี่ยมันบอกว่ามันลากได้หนึ่งหมื่นสองพันรอบนะทุกคน ไม่รู้ลากได้ขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะแต่ถ้าลากได้จริง top speed น่าจะมีสองร้อยอะครับ ซึ่งก็น่าจะถึงอยู่แล้วป่ะเพราะว่านินจาห้าร้อยตอนนี้ top speed มันก็สองร้อยแล้วอะ อืมโหนี่เกียร์สี่นะคือรถสบายมากเลยอะดูแล้วบิดถึงร้อยตั้งแต่เกียร์สามแน่นอนครับ เออขี่สบายครับแล้วก็ชุด fairing ตัดอากาศดีนะ ชิวหน้าที่ผมเคยรีวิวไว้มันบอกว่ามันเป็นซิลชิวสปอร์ตเนาะถ้าใครคิดว่าเล็กไปก็หาชิวแต่งนะเพิ่มขนาดชิวได้ครับ อันนี้ชิวเดิมเนาะมันก็จะเป็นแบบทรงสปอร์ตสปอร์ตหน่อยอ่า มันก็จะไม่ใหญ่ เน้นตัดอากาศไม่มากนะก็จะซิ่งครับ แต่ถ้าเกิดอยากโดยได้ลมโดนตัวน้อยๆก็ไปไปใช้ชิวแต่งนะขยายขยายชิวเอาก็ได้ครับ แต่ผมว่านี่กำลังดีนะ <laughs> ถ้าชิวใหญ่เดี๋ยวมันร้อน <laughs> แล้วมันก็ลู่ลมดีด้วย ชิวปรับได้นะครับปรับมือนะเออ โอ้ยดีจัง เออขี่ดีครับ ช่วงล่างถนนรอยต่อถนนก็ เออดีครับดีรอยต่อถนนก็เก็บหมดนะเออ รอยต่อถนนเก็บหมดดีอยู่ ช่วงล่างเป็นรถทัวริงเลยอ่ะ ระยะยุกว่าความ firm โอเคเลย เก็บหมดเก็บหมด อืม เออเบาะนิ่มเบาะนิ่ม อันนี้รู้สึกละ <laughs> เบาะนิ่ม เบาะนิ่มดีครับเบาะนิ่มดีเบาะ touring มันต้องอย่างนี้ครับ <laughs> เบาะนี่ texture ผิวหนังเบาะเนี่ยอาจจะดูธรรมดานะแต่นิ่มครับ อืม ใครที่ส่วนสูงไม่พอก็อาจจะไปดูเรื่องปาดเบาะนะเออแต่ว่าเบาะตัวเดิมนี่หนานุ่มเลยใช้คำนี้ได้เลยนะหนานุ่ม จะปาดลงอีกก็ได้แหละเนี่ยนุ่มดี อืม โอ้รถทัวริงมันต้องเบาะอย่างนี้ดิอืม อืมรถยูเทิร์นง่ายนะ โดยรวมๆแล้วผมคิดว่า balance ได้ก็ดีนะ เหมือนเขาพยายามแบบว่าเอาเครื่องลงไปต่ำอยู่นะครับ แต่อย่างว่าคือถังน้ำมันข้างบนมันใหญ่ไง <laughs> อืมแต่ช่วงล่างแบบนี้ขี่ดีแล้วก็ขาเนี่ยเข่างอระดับหนึ่งนะ เข่างอเหมือนแบบอ๋ออ๋อเขารอกันโอเค เข่างอเหมือนรถสปอร์ตครับอ่าแต่ก็กระชับกับตัวรถดีนะ grip กับถังพอดีพอดีครับ อืม ช่วงล่างเหมือนรถสปอร์ตเลย อืม มีเป็น sport touring นะครับแต่ว่า ช่วงล่างก็ firm นะผมว่าถ้าใครขี่ไปท่องเที่ยวอ่ะถ้าเข้าทาง trail อ่ะ มันเข้าได้นะมันไปได้ครับเข้าทางลูกรังอะไรอย่างเงี้ยหน่อยอ่ะทางทางวิบากหน่อยอ่ะเบาๆที่เป็นทางชาวบ้านใช้อ่ะคันนี้ไปได้ครับ เออแต่ว่าจะสนุกเท่าพวกลุย touring adventure ก็ไม่ใช่นะเออคงไม่ได้ลุยมากขนาดนั้น เอ่อแต่ความเป็น touring อ่ะทาง trail ธรรมดาทางหมู่บ้านชุมชนธรรมดาไปได้ครับ แต่ว่าจุดเด่นของเขาจะอยู่บนถนนทางดำนะคันนี้ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ สำหรับการขับขี่ touring นะคันนี้ผมว่าทางถนนเก้าสิบเลย แล้วก็ทาง trail สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเออ เออขี่จริงแล้วดีนะขี่จริงแล้วดีครับ ก็ถือว่า ทำราคาใหม่ได้ดีนะน่าสนใจแล้วก็คุ้มราคาครับ คือรถแรงอ่ะรถแรงมากเลย อย่างที่บอกเนาะ ซี ซี เต็ม ซี ซี เต็มมันแบบ อะไรอะ ซี ซี เต็มมันหกร้อยห้าสิบ ซี ซี เต็มอ่ะเออมันไม่ได้กัก ซี ซี เลย กำลังนี่มาเต็มมาก อ่ะถึงแล้ว นี่ผมขี่ผมไม่ได้ใช้เกียร์หกเลยนะ เกียร์ห้าก็เพิ่งจะมาแตะถึงเมื่อกี้ <laughs> พละกำลังเหลือเฟือครับ <laughs> อืม โอ้โหเบรกอยู่เบรกอยู่ เบรกนี่หน้าจมเลยนะ <laughs> เบรกเบรกหน้านี่หน้าจมเลยดูดิเนี่ยดู <laughs> รถเยอะวันนี้รถเยอะ เบรกดีแน่นอนแต่หน้าจม <laughs> แต่ว่าพละกำลังขนาดนี้นะจะติดปี๊บสามใบติดกล่องอะไรนะไปได้หมด กำลังเหลือๆ อืม โอเคครับอยากรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ถามนะครับ ผมจะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลยเป็นรถที่ดีแล้วก็คุ้มค่าที่สุดรุ่นหนึ่งนะเอ่อ Versys หกห้าศูนย์ ก็ต้องขอบคุณ Kawasaki Phitsanulok กับ Kawasaki ไทยแลนด์ด้วยนะที่จัดกิจกรรมดีๆครับเอารถเนี่ยหลายรุ่นเลยมาให้เราลองขับขี่กัน อยากรู้อะไรอัปเดตโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็โทรไปที่เบอร์ในคลิปได้เลยนะ มีทีมเซลล์เขาคอยให้คำปรึกษาครับ <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวคันต่อไปเราจะลองรุ่นไหนกันต่อก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ฝากกดสติกเกอร์ Super Thanks ด้วยนะหรือสมัครสมาชิกก็ได้ แล้วพบกันครับ